สวัสดีค่ะ JJ Journey ค่ะ กลับมาอีกแล้ว
วันนี้วันเสาร์
<laughs> วันนี้วันเสาร์แจ้งก่อนเลย ก็คือสังเกตว่าวันนี้เราไม่ได้แต่งตัวอะไรมากเลยนะคะ วันนี้จำก็แต่งหน้าเบามาก เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดที่เป็นวันหยุดแรกที่จำได้หยุดวันเสาร์เนาะ
อืม
ใช่ วันนี้เราก็เลยออกมาหาอะไรกินที่อยากกินนานๆแล้วก็คือ Jollibee นะคะ ที่เป็นไก่ทอดที่ใกล้เคียงกับ เค เอฟ ซี เมืองไทยที่สุดแล้ว
เขาอยากกิน
ใช่ ใช่จำอยากกินมาก แล้วก็มันก็ไกลจากบ้านเราประมาณ สามสิบ นาที ก็เลยแบบ อืม ออกมากิน แล้วก็เนื่องจากว่าทำงานกันเหนื่อยทั้งคู่นะคะ ยาวนานก็เลยกะว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราก็จะไปนวด แต่เราจะไปลองร้านใหม่ มันเหมือนแบบ ไม่ใช่นวดตัวแบบแบบสปา เป็นร้านแบบร้านจีน เป็นนวดแบบนวดเท้า นวดขาแบบนั่งเก้าอี้นวดอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันเป็นยังไง เพราะราคาก็ราคาดีกว่าสปา เพราะว่าสปาแพงเนาะ แล้วก็เราลองดูว่ายังไง
ดีไหม
ใช่ แล้วก็ณตอนนี้ก็คือเราสั่งไว้แล้ว แต่ว่าที่นี่ก็คืออย่างเหมือนเดิมคือรอนาน เพราะว่าเหมือนเราเดาว่าเขาทอดสดอะทอดใหม่แบบไม่ได้ทอดทิ้งไว้เหมือนแบบ เหมือนเหมือน เค เอฟ ซี บ้านเราที่แบบทอดทิ้งไว้เป็นกระบะอย่างเงี้ย อันนี้คือเขาแบบทอดใหม่
อือฮึ
เออ แล้วก็ทำช้า <laughs> ไม่รู้พนักงานเยอะมาแต่ทำช้า เหมือนแบบจัดของช้า แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ เอ่อ refill น้ำมานะคะใช่อันนี้ของคุณกินอะไรคะ
อะไรนะ
root beer
ใช่รูบิ
root beer โอเค
ชอบมากยี่ห้อมาก
ได้ เดี๋ยวเรากินอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะสั่งกลับบ้านด้วย เราจะสั่งกลับบ้านไว้เลยไหมหรือยังไงดี กลัวนาน แต่กินไปครึ่งทางก่อนแล้วค่อยสั่ง โอเค โอเค แล้วก็เดี๋ยวได้มาแล้ว เดี๋ยวจะมาโชว์นะ นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวให้ดู มันก็เหมือนครั้งที่แล้วที่เรากินกันนะคะ ว้าว ไก่ทอดที่เหมือน เค เอฟ ซี ที่สุดแล้วตอนนี้ เฟรนช์ฟรายก็เหมือนนะ แต่หนูว่าเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายอร่อยกว่า แต่ว่าเมืองที่อเมริกาเฟรนช์ฟรายแบบเนี้ยเส้นเส้นขนาดเนี้ยหายาก มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมี อืมเฟรนช์ฟรายเส้นแบบบางๆค่ะ อันนี้น้ำหนูไปจ้ะกินข้าวกันอ๋อแล้วก็คุณคนนี้เขามีเขามีพายด้วย เขาสั่งพายมาเขาอยากลอง ปิ้ง อิ่มแล้ว
อิ่มแปร่
อิ่มแป้แล้วก็ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
Dollar Tree
ใช่ เป็นครั้งแรกของจำเหมือนกันที่เคยมา เป็นร้านที่อยู่แถว Jollibee เนาะ อยู่ในเวิร์กเดียวกัน
เป็นร้านขายของจิปาถะแต่ว่า
ราคาถูกอ่ะ
ราคา ราคาถูก เมื่อก่อน Dollar Tree คือแบบทุกอย่างเหรียญหนึ่งอะไรเงี้ย
อารมณ์เดียวกับพวก ที เจ Maxx Marshall อะไรอย่างเงี้ยมั้ย
ไม่ไม่ อันนี้เป็นพวกแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าไม่ได้ขายของสดนะเหมือนแบบพวกอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอะไรเอออะไรเงี้ย
ถูกกว่า ของใช้แบบยู utility ต่างๆเงี้ยเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยว
อ่ะไปดู
ไปเดินเล่นก่อนนะ โอ้เหมือนร้านเหมือนร้านยี่สิบบาทอะสภาพเหมือนร้านยี่สิบบาทอะดินสอปากกาเออแต่ไม่ได้คิดมาก่อนว่าต้องใช้อะไรบ้าง แต่ก็อยากมีเหมือนกัน แต่ก็แบบอยากได้แบบมินิมอลอะสีมินิมอลอะปิ้งมาอีกแล้วค่ะ สรุปผลประกอบการของ Dollar Tree นะคะ ได้ที่หนีบผมจำไม่ละอาบน้ำหนึ่งอันนะคะ ในราคา หนึ่งจุดห้า ดอลนะคะแล้วก็แล้วก็อะไรคะ แล้วก็ได้กระปุกใส่น้ำตาลที่มีฝาปิดนะคะหนึ่งอัน แล้วก็ได้
แก้ว
แก้วใส่ อันนี้ทุกคนจะทำทำอะไรอยู่ ทุกคนบอกมุมกล้องแปลกๆ เอ่อ ได้อะไรนะ
แก้วไอติม
แก้วไอติมแบบอลังการอะหนักๆอะแต่มันบาทบาทห้าสิบก็สามสองอันสามบาทก็ซื้อมาเผื่อไว้ใส่ไอติมที่ทำกินอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ทุกคนเห็นเราจอดรถแล้วคือ เดี๋ยวเรากำลังจะไปนวดนะคะ เป็นร้านร้านใหม่ที่เราจะลองที่เราบอกเนาะก็ชั่วโมงหนึ่งนวดเท้าชั่วโมงหนึ่งสามสิบห้าเหรียญนะคะ ก็คิดว่าน่าจะโดนกันไปคนละชั่วโมงครึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะนวดอะไรบ้างได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวขอแยกไปนวดก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเราเกรงใจคนอื่นนะคะ ก็เดี๋ยวมาใหม่นะคะ เจอกันปิ้ง Good morning อีกวันหนึ่งค่ะ
Morning ครับ
ค่ะ ก็จะเห็นสภาพว่าเสื้อผ้าได้เปลี่ยนไปแล้วและหน้าหน้าผมที่ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ วันนี้ก็หลังจากเมื่อวานนะคะ ที่เราไปถึงล่าสุดคืออะไรนะ ไปอะไรสักอย่างวะ ไป
Dollar Tree
ไปกิน อ่าใช่ Dollar Tree แล้วเราก็ แล้วเราก็เป็นไปนวด
อืม
อ่า เสร็จแล้ว <laughs> แล้วเราก็กลับบ้านนะคะ เราก็ไปซื้อข้าวเอ้ยเราก็ไปธุระแล้วเราก็ไปซื้อ Costco นิดหน่อยแล้วเราก็กลับ แล้วก็วันนี้เราจะไปตัดผมกัน เพราะว่าเอ่อร้านตัดผมอยู่แถวบ้านประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็วันนี้เรา plan ว่าเราจะไม่ออกจากบ้านแล้วนะคะ ก็มีออกไปแค่ตัดผมแค่นี้แล้วก็หาอะไรกินที่บ้านนะคะ ก็ไม่เชิงหาอะไรกินที่บ้านหรอกก็คือของเก่าของเมื่อวานแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อยำมากิน ก็ประมาณนี้ไปก่อน ถามว่าทำไมจามาตัดผมพี่จ่ายอะเขาจะตัดผมประมาณสองเดือนละครั้งสองเดือนครั้งประมาณนี้แล้วแต่ผมแต่เขาผมยาวเร็ว แต่ของจำอะก็คืออันนี้น่าจะประมาณห้าเดือนแล้วอะที่ไม่ตัดก็เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมแผนไป เตรียมแผนไป เอ่อซันฟานนะคะ ก็เลยกะว่าจะตัดผมซะหน่อยให้มันเข้าทรงนิดนึงให้มันไดง่ายให้มันแบบเซ็ตทรงง่ายเนาะก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะมาต่อโอ้ยจามแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวมาใหม่นะคะ ปิง สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้เป็นวันทำงานนะคะ วันจันทร์ก็คือจริงๆจำหยุดอยู่บ้านแหละ แต่ว่าวันนี้พี่จ๋ายก็คือทำงานนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าจำเปิดที่รถอีกแล้ว เพราะว่าเราวันนี้นะคะจะมีภารกิจเอ่อดูแลร่างกายตัวเองของผู้หญิงนะคะ ก็วันนี้ก็จะไปทำแว็กคิ้วนะคะ แล้วก็แว็กเอ่อแว็กหนวดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แว็กขานะคะ แล้วก็จะไปซื้อขนมอะไรเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะคะ ก่อนกลับบ้าน ก็เลยวันนี้ก็เลยถือว่าเออพี่จ่ายเขาทำงานอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเอ้ยเดี๋ยวมาเองดีกว่า เพราะว่าวันนัดไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าที่นี่นะคะร้านแว็กคิ้วขนอะไรเงี้ยค่ะร้านแว็กอะไรเงี้ยเขาเป็นลักษณะยังไงนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าถ่ายได้แค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวลองให้ดูเพราะว่ามันเป็นเหมือนค่อนข้าง private เนาะเดี๋ยวเราลองดูว่าเขาให้เข้าไปถ่ายได้ไหม ก็งั้นเดี๋ยววันนี้เราออกไปข้างนอกกันค่ะ นี่มาแล้ว ก็อันนี้กำลังจอดรถแล้วนะคะกำลังจะเดินเข้าไปในอันนี้นะแต่ให้ดู มันเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นเหมือนซาลอนรวมอะที่เขาจะเหมือนจ้างเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเช่าที่แต่ละแต่ละร้านอะก็คือเหมือนเหมือนเป็นแค่แค่ห้องแถวเดียวห้องเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเข้ามาในนี้เนาะแล้วก็เขาก็จะมีเหมือน message มาให้ มองไม่เห็นอ่าเหมือน message มาให้ว่าให้เข้ามานะ เราก็เข้ามา เสร็จแล้วเราก็เป็น visitor ใช่ปะแล้วเราก็กดที่ นัสุดา
Huh?
เอ้ย No, I'm not sure.
Oh, I'm sorry.
Oh, sorry.
Are you looking for um
Um, we uh, I'm gonna do the wax. Yeah.
wax for Hello Sugar?
Yes.
Oh yeah, that's me.
Oh, yeah. Sorry. <laughs> Yeah.
<laughs> Oh.
ปิงกลับมาแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นว่านี่นะคะ เป็นรอยแดงหนวดแดงคิ้วนะคะ เพราะว่าเราไปแว็กซ์มาเนาะ ก็คือจำจะแบบค่อนข้างเป็นคนแบบแดงง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำวันนี้นะคะ ก็ทำแว็กซ์ขานะคะ แล้วก็แว็กซ์คิ้วกับหนวดนะคะ เพราะว่าเราทำประมาณเดือนละครั้งนะคะ อันนี้ก็ราคาทั้งทั้งหมดรวมกันสามอย่างเนี่ย คือ แปดสิบเก้า เหรียญนะคะ ยังไม่รวมยังไม่รวมทิปนะคะ เราก็ให้ทิปไปรวมแล้วประมาณร้อยร้อยหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วก็จำทำประมาณนี้ประมาณเดือนละครั้งจำไม่แน่ใจว่าพอดีตอนที่เข้าไปครั้งแรกอะปกติครั้งแรกที่ทำอะคือเขาให้เข้าไปเคาะประตูเองใช่ปะเพราะว่าเขาบอกแล้วว่ามันไม่มี reception แล้วก็ไม่มีแบบคือห้ามใช้เงินสดอะไรเงี้ยให้ใช้แบบบัตรอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคเราเราก็นึกว่าเออเราก็เดินไปเรากะจะเอาเดินไปให้ทุกคนดูรีวิวว่าเออมันมีซอยต่างๆ แบบนี้นะมันมียังไงแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องเล่าแทนแล้วก็คือเข้าไปพอเข้าไปที่ทุกคนเห็นอะปุ๊บอะมันก็จะมีห้องต่างๆแบบเป็นห้องห้องแบบห้องเล็กๆถึงห้องอะไรเงี้ยย่อยๆๆๆไปบางคนเขาก็เป็นร้านทำผม บางคนเขาก็เป็นร้านคลินิกหมอ บางคนก็เป็นเนี่ยอย่างร้านสแวักเนี่ยเขาก็เหมือนมาเหมือนมาเช่ารวมกัน แล้วก็อยู่เป็นเป็นแบบเนี้ยที่ไม่ต้องเช่าร้านใหญ่ เหมือนไออย่างร้านที่เราตัดผมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนร้านใหญ่เหมือนร้านที่เมืองไทยเนี่ยใช่ปะแต่นี้ก็คือจะเป็นเหมือนห้องซอยเล็กๆๆๆๆอะไรเงี้ยก็ก็จะไม่มี reception ก็คือเหมือนแบบเข้ามาตามที่วันนัดอะไรเงี้ยก็จำว่ามันก็สะดวกดีนะ แล้วก็มันก็ดูแบบ private ดีเหมือนแบบ เหมือนแบบเราก็ถ้าเกิดบางคนเขามาทำอย่างเราอย่างเงี้ยก็มาแบบในวันที่ไม่ต้องใช้หน้าวันที่แบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยใช่ปะเพราะว่ามันกลับมามันก็จะแดงแล้วก็แบบเดินออกมาเลยแล้วเราก็ใส่หมวกแล้วเราก็ไม่ไม่เจอใครมากไม่ได้แบบโหอยู่ในห้างหรือว่าอยู่ในที่ที่แบบโหคนเห็นเราเยอะอะไรเงี้ยมันก็จำว่ามันก็ดีนะที่แบบเหมือนแบบเออเป็นแบบที่ที่เราแบบสบายใจที่เราจะไม่แต่งหน้าแล้วเราแบบหน้าแดงออกมาแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็จะไม่เขินดี ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่บนรถแล้วเราก็กำลังจะไปเคที่มิวนะคะ เพราะว่าจำอยากกินชีสเค้กอีกแล้ว แล้วก็ขอคุณผู้ชายเขามาแล้วว่าขอกินชีสเค้กได้ไหมอะไรเงี้ย ก็เขาบอกว่าก็ซื้อมาเพราะไหนๆก็แวะแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมาจะไปดูของ นิดนึง เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่า Victoria's Secret จะมีเซลล์อยู่อะไรเงี้ย ก็ คิดว่าไม่ได้ซื้อชั้นในนานแล้ว ก็อาจจะซื้ออาจจะไปดูชั้นใน แล้วก็ไปดู Sephora นิดหน่อย เดี๋ยวถ้า ถ้าไม่ขี้เกียจมากหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวอาจจะเพราะไม่มีคนช่วยถืออะไรเลย ก็เลยกะว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายกล้องนะคะ เดี๋ยวอาจจะดูก่อนอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะ ในวันถัดไปเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดของที่จะไปซานฟรานแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะมาแชร์กันว่า มีของอะไรที่เราเอาไปบ้าง หรือว่าเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ เจอกัน กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้อีกวันเลยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะก็อยู่ในบ้านของเรานะคะ ก็ตอนนี้พี่ใจกำลังทำงานอยู่นะคะ เสียงตอนนี้กำลังประชุมอยู่ ก็ อ่าตามที่บอกไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวจะให้มาดูว่าเราจะเตรียมอะไรกันไปบ้างนะคะ ก็เบื้องต้นก็คือเป็นเสื้อผ้าปกติที่เราจะต้องเตรียมกันไปแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ที่พิเศษขึ้นมาก็คือเราจะให้มาดูว่าเราเตรียมอะไรไปสำหรับการอยู่เจ็ดวันนะคะ จากที่เราเคยไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ นี่นะ ก็เป็นของที่เราจะเตรียมไปเบื้องต้นนะคะ อันเนี้ยเป็นโซนของกินเนาะ คือถามว่าที่ซันฟรานอะเราน่าจะสั่งข้าวอะไรเงี้ยได้แหละ แต่ว่าคือบางทีเราไม่แน่ใจว่าแบบบางทีเรากินอะไรที่มันแบบเบาๆแบบหิวระหว่างวันอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เตรียมเป็นเหมือนโจ๊กซองไปนะคะ มีทั้งรสไก่รสหมูนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นแพ็คแบบนี้นะ เราก็เตรียมไปเพราะว่าเผื่อบางทีเราไปร้านอาหารอะไรเงี้ย แล้วเราแบบไม่ถูกปากนะ เราก็พกไปแล้วก็แบบไปฉีกจิ้มกินเลยอะไรเงี้ย ก็ น่าจะได้อยู่ แล้วก็มีข้าวต้มซองนะคะ ข้าวต้ม เออเขาบอกกันว่าไม่ค่อยรสชาติไม่ค่อยดี แต่ว่าเออเราเตรียมไปก่อนเผื่อเราแบบ นั่นก็เตรียมมาแล้วค่ะ แล้วก็มีอันนี้ ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ เผื่อไว้แบบบางวันอยากกินแซ่บๆนะคะ ก็ ติดไว้นะคะ แล้วก็เราก็จะเตรียมอันนี้ถ้วยไว้เตรียมใส่น้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็เอาน้ำเอาฟองน้ำล้างจานไปอันนึงนะคะ แล้วก็เราจะเตรียม เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ถ้วย ถ้วยแบบที่มันล้างได้นะคะ เอาไปหนึ่งอัน เอ้ย เอาไปประมาณเซตหนึ่งนะคะ เพื่อ เราเอาถ้วยที่ล้างได้ไปเซตหนึ่งเนี่ย เพื่อจะเอาไป กินที่นู่นนะคะ เพราะว่าบางทีเรา เราไม่มีเขาไม่มีถ้วยให้นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นถ้วยแบบถ้วยที่มันเบาแล้วก็ไม่แตกนะคะ แล้วก็ เอ่อเข้าไมโครเวฟได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เอาอันเนี้ยกับช้อนจานช้อนในเซตเขาอะค่ะ สั่งมา เอ่อเอาไปด้วยนะคะ แพ็คไปด้วยเพราะว่ามันก็มีน้ำหนักเบาเนาะ เวลาเราโหลดใส่ใส่เอ่อกระเป๋าอย่างเงี้ยมันก็ไม่หนักแล้วก็ไม่แตกนะคะ ประมาณนี้สำหรับการเตรียมตัวไปเอ่อซานฟรานของเรานะคะ แล้วก็ต่อจากนี้เนี่ยวันนี้สำหรับงานของจำก็คือตอนนี้ซักผ้าอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้กำลังจะทำแกงส้มกุ้ง เอ้ยไม่ใช่แกงส้มกุ้ง แกงส้มแซลมอนนะคะ ก็วัตถุดิบเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนดูนี่วัตถุดิบของเรานะคะ แกงส้มก็คือแน่นอนต้องมีพริกแกงส้มนะคะ อันนี้เป็นแกงส้มใต้นะคะ ที่เอามาจากเมืองไทยตั้งตั้งนานแล้วค่ะ ยังไม่หมด แล้วก็มีเอ่อกะหล่ำนะคะ ดอกกะหล่ำนะคะ แล้วก็มีแซลมอนนะคะ แล้วก็มีมะนาวนิดหน่อย แล้วก็มีมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกลางวันแล้วนะคะ แล้วก็จะทำกับไข่เจียวหมูสับนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกป่นๆนิดนึงนะคะ ที่เหลืออยู่ประมาณนี้สำหรับข้าวของเราวันนี้นะคะ ของครอบครัวเรา ก็สำหรับคลิปรอบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่เป็น vlog daily vlog เลยนะคะ ก็ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าๆนะคะ ก็จะเข้าสู่คลิปซานฟรานของเราแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรที่อาจจะเหมือนเดิม หรือว่าหาอะไรที่แปลกใหม่ทำอีกทีนึงนะคะ จะมาอัปเดตอาการของพี่ใจด้วยนะคะ ว่าไปทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ลักษณะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ตอนนี้ต้องการยอด Subscribe แล้วก็ยอดดูมากๆเลยค่ะ ก็จะพยายามทำให้ได้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ไม่เคยขาดเลย แต่ว่าก็คือยอดยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ก็พยายามกันมากๆเลยค่ะ เจเจเจนี่ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย